ยุคสิ้นฮั่น แผ่นดินคลอนแคลน เหล่าขันทีครองแคว้นอธรรมหนา ความรู้เรืองรอง ปัญญาประจักษ์ตา ลูติดนามว่าปราชญ์แห่งยุคสมัย ไม่ข้องแวะลาภยศตำแหน่ง ทำนำทางแสดงมิหวั่นไหว ศิษย์มากมายล้วนเล่าปี่กล้าชัย กองซุนจ้านพรั่งพร้อมใจภักดี เมื่อโจรโพกผ้าเหลืองเรืองฤทธิ์ ท่านนำกลศึกคิดปราบปรามผี หวังคืนความสงบสุขทั่วธานี แต่ถูกใส่ร้ายมลทินมีในวัง ถูกจองจำพลัดพรากจากหน้าที่ เพราะความซื่อตรงนี้แลกความหวัง แต่ใจไม่หวั่นพลังไม่สิ้นบัง รอคืนความเป็นธรรมกลับคืนมา
เรื่องราวของโลติด เริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออก อันเป็นยุคที่การเมืองภายในราชสำนักเต็มไปด้วยการคอร์รัปชันและอิทธิพลของขันทีเข้ามาแทรกแซงอย่างรุนแรง ท่านเกิดในตระกูลขุนนางที่เมืองจั่วจุน ในมณฑลอิวจิ๋ว นี่คือข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ ท่านเป็นคนบ้านเดียวกับเล่าปี่ ในวัยเยาว์โลติดเลือกเส้นทางแห่งการศึกษาและความรู้ ท่านเป็นศิษย์เอกของปรมาจารย์หมารง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในนักวิชาการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น
ปรมาจารย์หมาหลงเองก็เป็นผู้มีความรู้ลึกซึ้งในคัมภีร์โบราณ โดยเฉพาะคัมภีร์อี้จิง และคัมภีร์พิธีกรรม การเลือกเส้นทางนี้ตั้งแต่เยาว์วัย สะท้อนให้เห็นถึงปรัชญาชีวิตอันลึกซึ้งของโลติด นั่นคือการลงทุนในความรู้และการแสวงหาแก่นแท้ของสรรพสิ่ง ท่านไม่ได้หลงไหลในลาภยศสรรเสริญตั้งแต่แรกเริ่ม หากแต่เลือกที่จะอุทิศตนให้กับการศึกษาอย่างแท้จริง ซึ่งนี่เองคือรากฐานสำคัญของการพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่มีปัญญาอย่างรู้ลึกซึ้ง ยิ่งไปกว่านั้น การเลือกที่จะเป็นศิษย์ของปรมาจารย์หมาหรองยังแสดงให้เห็นถึง วิธีคิดที่เน้นการเรียนรู้จากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญสูงสุด และไม่หยุดที่จะพัฒนาตนเองให้ไปถึงจุดสูงสุดของความรู้ ไทม์ไลน์การเป็นอาจารย์และการหล่อหลอมศิษย์ ส่วนนี้อ้างอิงประวัติศาสตร์จริง เมื่อความรู้ของโลติดแตกฉานถึงขีดสุด ท่านก็เริ่มเปิดสำนักอบรมสั่งสอนศิษย์อย่างจริงจัง และนี่คือจุดที่ประวัติศาสตร์ของอาจารย์โลติดมาบรรจบกับประวัติศาสตร์ของสามก๊กอย่างแท้จริง
ในบรรดาศิษย์ที่ท่านได้บ่มเพาะ มีสองบุคคลสำคัญที่โดดเด่น และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในภายหลัง นั่นคือ เล่าปี ผู้ซึ่งต่อมาจะก่อตั้งอาณาจักรจกก๊ก และกองซุนจ้าน ขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่ทางเหนือ ตรงนี้คือเรื่องจริงทางประวัติศาสตร์ ทั้งคู่เคยเป็นศิษย์ของอาจารย์โลติด การเป็นอาจารย์ของโลติดไม่ใช่เพียงแต่การถ่ายทอดความรู้ทางตำราอย่างเดียวหากแต่ คือการบ่มเพาะภาวะผู้นำที่แท้จริง ท่านสอนให้ศิษย์ของท่านเข้าใจถึงคุณธรรม ความสำคัญของการมีความซื่อสัตย์ และความกล้าหาญในการยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง เล่าปี่ผู้ขึ้นชื่อเรื่องความเมตตาและคุณธรรม ส่วนหนึ่งก็ได้รับการปลูกฝังมาจากคำสอนอันลึกซึ้งของอาจารย์โลติดนี่เอง นี่คือการพัฒนาตนเองผ่านการเรียนรู้จากแบบอย่างที่ดี และการนำหลักปรัชญามาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้อย่างน่าชื่นชม อาจารย์โลติดสอนให้ศิษย์ของท่านไม่เพียงแต่ฉลาด แต่ต้องมีหัวใจด้วย ซึ่งเป็นวิธีคิดที่แตกต่างจากการสอนผู้นำทั่วไปในยุคนั้น ที่มักเน้นแต่การใช้กำลังและกลอุบาย
ก่อนที่กลุ่มโจรโพกผ้าเหลืองจะลุกฮือขึ้นทั่วแผ่นดิน อาจารย์โลติดเคยรับตำแหน่งสำคัญในราชสำนักมาบ้างแล้ว เช่น ขุนนางตรวจการในมณฑลจีโจว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปกครอง และตรวจราชการในท้องถิ่นตั้งแต่แรกเริ่ม ท่านได้สั่งสอนให้ข้าราชการมีคุณธรรมและไม่รังแกประชาชน เป็นแบบอย่างของการบริหารที่ยึดมั่นในความถูกต้องเสมอมา ต่อมาเมื่อกลุ่มโจรโพกผ้าเหลืองก่อให้เกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ทั่วแผ่นดิน สร้างความเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้าอย่างแสนสาหัส ราชสำนักฮั่นที่อ่อนแอ และเต็มไปด้วยการทุจริต ก็จำต้องพึ่งพาผู้มีความสามารถอย่างอาจารย์โลติด ท่านจึงถูกแต่งตั้งเป็นแม่ทัพใหญ่ และได้รับบัญชาให้นำทัพหลวงเข้าระงับเหตุการณ์ไม่สงบอย่างเร่งด่วน บทบาทของโลติดในฐานะแม่ทัพใหญ่ระงับเหตุการณ์กลุ่มโจรโพกผ้าเหลืองนี้ เป็นประวัติศาสตร์จริง
ในฐานะแม่ทัพ อาจารย์โลติดแสดงให้เห็นถึงยุทธวิธีและวิธีคิดที่เฉียบคมอย่างน่าทึ่ง ท่านไม่ได้เป็นเพียงนักปราชญ์ที่อยู่แต่ในห้องตำรา หากแต่เป็นนักวางแผนที่เข้าใจสถานการณ์ในสนามรบอย่างลึกซึ้ง ท่านสามารถใช้ยุทธวิธีที่เด็ดขาด ตรึงกำลังของเตียวก๊ก ผู้นำกลุ่มโจรโพกผ้าเหลืองไว้ที่กวางจงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และกองทัพของท่านก็กำลังจะได้รับชัยชนะเด็ดขาด เหนือกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่กำลังอ่อนกำลังลง ซึ่งนี่คือภาวะผู้นำที่สามารถพลิกสถานการณ์จากความปั่นป่วน สู่ความได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัด นั่นคือการพัฒนาตนเองจากนักปราชญ์สู่แม่ทัพผู้เก่งกาจ โดยอาศัยการประยุกต์ใช้ความรู้และหลักการที่ท่านได้เรียนรู้มาตลอดชีวิต
แต่แล้วโชคชะตากลับเล่นตลกอย่างไม่คาดฝัน และความซื่อตรงที่ยึดมั่นของอาจารย์โลติดกลับกลายเป็นภัยต่อตัวท่านเอง ในขณะที่ชัยชนะอันยิ่งใหญ่กำลังอยู่แค่เอื้อม ขันทีจั่วเฟิงผู้มีอิทธิพลในราชสำนัก กลับเดินทางมายังค่ายทัพ เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ตามคำสั่งของฮ่องเต้ทว่าจั่วเฟิงกลับไม่พอใจอย่างยิ่งที่อาจารย์โลติดไม่ได้มอบสิ่งตอบแทนให้ตามธรรมเนียมปฏิบัติของเหล่าขันทีผู้ฉ้อฉล ในใจของขันทีผู้นี้มีแต่ความละโมบและมักใหญ่ใฝ่อำนาจ มันเป็นโลกที่ผลประโยชน์และอำนาจอยู่เหนือความถูกต้อง ในเวลาที่บ้านเมืองกำลังเผชิญวิกฤต แต่ขันทีกลับสนใจแต่เรื่องส่วนตัวอย่างน่าไม่อาย โจเฟิงจึงกลับไปรายงานฮ่องเต้ด้วยข้อมูลที่เป็นเท็จอย่างร้ายแรง กล่าวหาว่าโลติดไม่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ และรอให้กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบอ่อนแกลงเอง ฮ่องเต้ที่ตกอยู่ใต้อิทธิพลของเหล่าขันที จึงสั่งปลดโลติดออกจากตำแหน่งทันที และส่งขันทีเข้าควบคุมตัวท่านมายังเมืองหลวงเพื่อทำการสอบสวน อาจารย์โลติดถูกควบคุมตัวทั้งที่กำลังจะได้รับชัยชนะอย่างงดงาม นี่คือบททดสอบครั้งใหญ่ทางจิตใจของท่านที่ความดี และความสามารถกลับถูกตอบแทน ด้วยการหักหลังอย่างไม่ยุติธรรม
เหตุการณ์อันเจ็บปวดนี้ เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่สะท้อนถึงปรัชญาของอำนาจที่ฉ้อฉล และการที่คุณธรรมอาจไม่ได้รับการตอบแทนในสังคมที่เสื่อมทราม แต่ถึงกระนั้น โลติดก็ยังคงยืนหยัดในความซื่อตรงของท่านอย่างมั่นคง ท่านไม่เคยคิดที่จะโอนอ่อนต่อการทุจริต นี่คือภาวะผู้นำที่แท้จริง คือการเป็นแบบอย่างในความซื่อสัตย์ แม้จะต้องเผชิญกับผลลัพธ์อันท้าทายอย่างแสนสาหัส การที่ท่านไม่มอบสิ่งตอบแทนแสดงให้เห็นถึงวิธีคิดที่ยึดมั่นในหลักการอย่างไม่หวั่นไหว ไม่ยอมประนีประนอมไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม นี่คือการพัฒนาตนเองสู่ความสมบูรณ์ทางจิตวิญญาณที่ยากจะหาใครเทียบได้ แม้จะถูกควบคุมตัวอย่างไม่เป็นธรรม แต่ความจริงก็ไม่อาจถูกปกปิดได้นานนัก
เมื่อขุนพลฮงฮูสงระงับเหตุการณ์กลุ่มโจรโพกผ้าเหลืองได้สำเร็จ ท่านได้ยื่นฎีกาถึงฮ่องเต้ ชี้แจงถึงความบริสุทธิ์และคุณความดีของอาจารย์โลติดอย่างกล้าหาญ ท่านฮองฮูสงขอให้ฮ่องเต้ปล่อยตัวและคืนตำแหน่งให้โลติด นี่เป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ครับ ในที่สุด อาจารย์โลติดจึงได้รับการปล่อยตัว และถูกเรียกตัวกลับมารับราชการอีกครั้งในตำแหน่งซ่างซูหรือเสนาบดี
การที่ท่านสามารถกลับมารับราชการได้อีกครั้ง หลังจากถูกใส่ร้าย และถูกควบคุมตัวอย่างไม่เป็นธรรม แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งทั้งจิตใจอย่างเหลือเชื่อ และการจัดการกับอารมณ์ด้านลบได้อย่างยอดเยี่ยม ท่านไม่จมปลักอยู่กับความคับแค้นหรือความขมขื่น หากแต่เลือกที่จะเดินหน้าต่อไป เพื่อบ้านเมืองที่ท่านรัก นี่คือสุขภาพใจที่สมบูรณ์แบบของผู้ที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ของตนเอง และเป็นตัวอย่างของการพัฒนาตนเอง ให้ก้าวข้ามความเจ็บปวดและบาดแผลทางใจได้อย่างน่าทึ่ง หลังจากการเสียชีวิตของฮ่องเต้เล่นเต้ หรือ Emperor Ling of Han และการเข้าควบคุมอำนาจของตั๋งโต๊ะ ขุนศึกผู้มีอำนาจเด็ดขาด และไม่ประนีประนอมผู้นี้ ราชสำนักฮั่นก็ยิ่งตกต่ำลงไปอีกขั้น ตั๋งโต๊ะได้ถอดถอนฮ่องเต้หุ่น และแต่งตั้งฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นมาควบคุมทุกอย่าง และเริ่มแสดงท่าทีที่จะกดดันขุนนางและประชาชนอย่างไม่เกรงใจใคร ในท่ามกลางความหวาดกลัวและเสียงเงียบงันของเหล่าขุนนางที่หวาดกลัวอิทธิพลของตั๋งโต๊ะ มีเพียงอาจารย์โลติเท่านั้นที่กล้าลุกขึ้นคัดค้านตั๋งโต๊ะอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมาในท้องพระโรง ท่านโต้แย้งถึงความไม่ชอบธรรมในการกระทำของตั๋งโต๊ะอย่างเผ็ดร้อน ถึงขนาดที่ตั๋งโต๊ะแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงและเกือบจะกร้าวราว การกระทำนี้ถือเป็นความกล้าหาญที่เกือบจะทำให้ท่านต้องเผชิญหน้าอันตรายถึงชีวิต เพราะตั๋งโต๊ะขึ้นชื่อเรื่องความเด็ดขาดรุนแรงและไม่ลังเลที่จะกำจัดผู้ที่ขัดขวางทุกคน อาจารย์โลติเกือบถูกตั๋งโต๊ะกำจัดในทันที ตั๋งโต๊ะตั้งใจจะกำจัดโลติเป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ แต่โชคดีที่ได้รับความช่วยเหลือจากขุนนางคนอื่น คือชัยยงที่เข้ามาห้ามปราม และชี้แจงว่าโลติเป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นที่เคารพควรเก็บชีวิตท่านไว้เพื่อบ้านเมือง นี่คือภาวะผู้นำที่แสดงออกถึงความกล้าหาญทางจริยธรรมสูงสุด การยึดมั่นในหลักการอันชอบธรรม แม้ในยุคที่ไร้ซึ่งกฎหมาย ท่านแสดงให้เห็นถึงปรัชญาว่า บางสิ่งมีค่าควรแก่การปกป้องยิ่งกว่าการมีชีวิตอยู่ และบางครั้งกลยุทธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการยืนหยัดในความจริงเท่านั้น
แม้จะรอดพ้นจากอิทธิพลของตั๋งโต๊ะมาได้ อาจารย์โลติดก็ตระหนักดีว่าราชสำนักได้เข้าสู่ช่วงที่ยากจะแก้ไขแล้วอย่างแท้จริง ท่านจึงตัดสินใจวางมือจากการเมือง โดยอ้างเรื่องสุขภาพและอายุที่มากขึ้น และกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบที่บ้านเกิด ทว่าท่านยังคงเป็นที่เคารพและยกย่องจากผู้คนจำนวนมากอยู่เสมอ แม้กระทั่งอ้วนเสี้ยว ผู้เป็นหนึ่งในขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่ในยุคนั้น ก็ยังเคยเดินทางไปขอคำปรึกษาจากท่านถึงที่บ้าน แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลและความน่าเชื่อถือของโลติดที่แม้แต่ผู้ทรงอำนาจยังให้เกียรติอย่างสูง ในช่วงบั้นปลายชีวิต อาจารย์โลติดไม่ได้เพียงแค่ใช้ชีวิตอย่างสงบเท่านั้น แต่ท่านยังคงอุทิศตนให้กับงานวิชาการอย่างไม่หยุดยั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรวบรวมและเรียบเรียงประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ฮั่น
แม้ว่าผลงานฉบับสมบูรณ์ของท่านจะไม่ได้ส่งต่อมาถึงปัจจุบัน แต่ความพยายามของท่านในการบันทึกและรักษาเรื่องราวในอดีตนั้น สะท้อนให้เห็นถึงความรับผิดชอบต่อมรดกทางปัญญาอันใหญ่หลวง และความเข้าใจในคุณค่าของประวัติศาสตร์ ที่จะส่งต่อบทเรียนให้กับคนรุ่นหลังอย่างไม่เสื่อมคลาย และในที่สุด ท่านก็เสียชีวิตลงอย่างสงบในปีคริสตศักราช หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง การเสียชีวิตในปีคริสตศักราช หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ก็เป็นข้อมูลประวัติศาสตร์ครับ เรื่องราวของอาจารย์โลติดไม่ใช่เรื่องราวของชัยชนะในสนามรบที่สถานฟ้า หรือการสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ หากแต่เป็นเรื่องราวของชัยชนะเหนือตนเอง และการยืนหยัดในคุณธรรมอันมั่นคง
ในด้านภาวะผู้นำ ท่านเป็นผู้นำทางความคิดและจิตวิญญาณอย่างแท้จริง เป็นแบบอย่างของความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ และความรับผิดชอบที่หาได้ยากยิ่ง ท่านไม่ได้เป็นผู้นำที่ออกคำสั่งเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ และหล่อหลอมจิตใจของผู้คนได้อย่างลึกซึ้ง ในด้านพัฒนาตนเอง ชีวิตของท่านแสดงให้เห็นถึงการลงทุนในความรู้ที่ไม่สิ้นสุด การไม่หยุดพัฒนาตนเองในทุกช่วงวัย และการรักษาความเข้มแข็งทางจิตใจ แม้ในยามที่ถูกท้าทายอย่างสาหัส ในด้านวิธีคิดและกลยุทธ์ ท่านพิสูจน์ให้เห็นว่าความรู้และปัญญาไม่ได้มีประโยชน์แค่ในห้องตำราเท่านั้น แต่สามารถนำมาใช้ในการบริหาร การปกครอง และแม้แต่ในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างเฉียบแหลม ท่านมีความสุขุม รอบคอบ และกล้าหาญในการตัดสินใจที่สำคัญ ในด้านสุขภาพ ใจ การที่ท่านสามารถก้าวผ่านความเจ็บปวดจากการถูกใส่ร้าย และถูกควบคุมตัวแสดงให้เห็นถึงสุขภาพใจที่แข็งแกร่งอย่างน่าอัศจรรย์ และการไม่ยอมให้อารมณ์ด้านลบเข้าครอบงำแม้แต่น้อย ในด้านปรัชญา ชีวิตของอาจารย์โลติดเป็นบทเรียนอันล้ำค่าถึงปรัชญาแห่งการยึดมั่นในความถูกต้อง แม้ในยุคสมัยที่ความจริงถูกบิดเบือน และคุณธรรมไร้ค่า ท่านคือผู้ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าศักดิ์ศรีของมนุษย์อยู่ที่การยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องมิใช่อำนาจและลาภยศ อาจารย์โลติดคือเสาหลักแห่งความรู้และคุณธรรมในยุคที่มืดมิด ท่านคือผู้จุดประกายปัญญาให้กับบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ และเป็นผู้ที่พิสูจน์ว่าแม้เส้นทางแห่งอำนาจจะเปลี่ยนแปลงแผ่นดินได้ แต่ความรู้และคุณธรรมต่างหากที่สลักลึกอยู่ในหัวใจของผู้คนไปชั่วนิรันดร์